สวัสดีพี่น้องครับ ท่านผู้ชม ชาว YouTube ที่เคารพครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับผม พาพี่น้องมา พบแล้วครับผม กับการทำงานของทีมงานซุปเปอร์ยาวครับ วันนี้ เป็นวันแรกครับที่ เราได้เห็นครับ รถขุดของทีมงานของเราครับ สองคันนะครับ ได้ประชันกันนะครับบ่อเดียวกัน <laughs> บ่ทันได้เฮ็ดงานร่วมกันจักเทียครับพี่น้องมีรถ สองคันครับ ส่วนใหญ่ก็จะแยกกันครับแยกกันทำนะครับแยกกันอยู่ที่ละจุดนะครับจุดละบ่อนจุดละบ่อครับ มา งานนี้ครับ งานนี้มันจะหมดแล้วครับผมงานมันไม่มีครับ งานสุดท้ายถือว่าเป็นแปลงสุดท้ายแล้วครับ ถ้าไม่ออกมาอีกนะครับ ก็เลยสั่งให้ สองคันนะครับมาทำด้วยกันนะครับทำด้วยกันเลย ตอนนี้ก็ สองคันนี้ก็ สะสองลูกครับผม สะสองลูก คันนี้ วันนี้ชายทินนะครับเป็นคนขับนะครับ มาแทนอาจารย์หลวนล้อเหล็กครับอาจารย์หลวนล้อเหล็กกลับบ้านครับ กลับบ้านไป ดินแถวนี้ขุดดีครับดินแถวนี้ ดูความเร็วใส่กันนะครับ แคทกับSANY ดินนี่ค่อนข้างจะหยาบนะครับหยาบ ก็ไม่ถือว่าแข็งเท่าไหร่นะครับไม่แข็งนะแต่ว่ามัน เป็นดินที่ออก แน่นๆครับ ดินออกแน่นๆ SANY นี่ใช้คันเร่งเบอร์9ครับ เร่งเบอร์9 SANY ใช้คันเร่งเบอร์9 CAT ใช้คันเร่งเบอร์8 CAT เบอร์8นะครับ แต่ CAT จะเร่งได้แค่10ครับ เร่งได้10 SANY เร่งได้11ครับ SANY เร่งได้11สามารถยังปรับคันเร่งได้อีกคันละ2แก๊กพี่น้อง ยังไม่ทันเต็มที่ครับ ก็เท่ากับว่า ใช้รอบนะครับรอบเครื่องยนต์ก็ประมาณเท่าๆกันครับตอนนี้นะครับ ความเร็วของเครื่องยนต์นะครับรอบประมาณ 1,700 รอบนะครับเหมือนกันครับ 1,600 1,700ครับพี่น้องถ้าเร่งเบอร์9ครับเบอร์9ประมาณ 1,800นะครับ 1,700 1,800 CAT เนี่ยถ้าเร่ง10นั่นจะได้ อยู่ประมาณ 1,900นะครับ 1,900 กว่านะครับ 1,900 กว่ารอบนะครับ SANY อยู่ที่ 2,000 ครับ เร่งเบอร์11ครับ 2,000 2,050 รอบ 2,000 นะครับ เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูครับ เดี๋ยวช่วงเที่ยงนะครับ ผมจะพิสูจน์ให้ดูว่า กระบอกนะครับ ด้านบนเนี่ย นะครับ ระหว่าง CAT กับอันนี้มันจะใหญ่กว่าแค่ไหน ที่นี่เนี่ย CAT ใหญ่กว่าแน่นอนครับ กระบอกนะครับ ดูเดี๋ยวดูทุกกระบอกเลย กระบอกพุ่งกีด้วยนะครับ กระบอก stick arm ด้วยครับ กระบอกบูมนี่ ไม่แน่ใจว่าเท่ากันไหม ต้องดูกันก่อนนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับผมปั๊มตัวนี้นะครับ เป็นปั๊ม อัตราการไหล 120 ลิตรครับ ของ CAT เนี่ยครับ 120 ลิตรต่อลูกนะครับ ต่อนาทีครับ 2 ลูกก็เป็น 240 ลิตรครับ ตัวนี้เป็น K3V 112 ครับ 112 ลิตร 112 ลิตรต่อนาที อันนั้น 120 ลิตรต่อนาทีครับ ต่อลูกนะครับ อันนี้ 2 ลูกก็เป็น 224 เนาะพี่น้อง 224 ลิตรครับ ส่วนตัวนั้นเป็น 240 ลิตรครับ 2 ลูกนะครับ ไม่รวมปั๊มไพลอตครับ ไม่รวมเกียร์ปั๊มครับ เมื่อคืนนี้ลองเดินเข้ามาครับ เดินเข้ามานี่ ก็คือ ลองดูแล้วครับ แคทจะเร็วกว่าอยู่ครับ ตอนเดินนะครับ เดี๋ยวพิสูจน์ให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบเย็นนะครับ ตอนเย็น เดี๋ยวเราจะเดินแข่งกันล่องเบิงครับพี่น้อง สนามเดิน กว้างดีขนาดครับ ลองเบิงว่า มันสิเร็วเกินกันปานใดครับพี่น้อง ถ้าสมมติว่านะครับ อันนี้ผมคิดนะครับ ถ้าสมมติว่าเอากระบอกของโกเบโก้มาใส่นะครับ เนี่ยแคทเนี่ย เอากระบอกของโกเบโก้มาใส่ทั้งหมดเลยครับ กระบอกของ โกเบโก้นะครับ ใส่ arm ใส่ปุ้งกีนะครับ รถมันจะเร็วเลยครับ เหมือนโกเบโก้เลย โกเบโก้นะครับ รุ่น 8 เนี่ย เป็นปั๊ม K3V นะครับ เป็นปั๊ม K3V ก็เหมือนตัวนี้ครับ K3V ไม่แน่ใจว่าเป็น K3V 112 หรือว่า K3V 113 ครับ รุ่น 8 นะครับ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ทุกรุ่นเขาก็จะมีบอกอยู่ครับว่า ความสามารถขีดจำกัดของการสร้างอัตราการไหล ของไฮดรอลิกนะครับ เยอะแค่ไหนครับ ซ้ำใดซ้ำใดเขาก็มีสเปคเขียนบอกครับพี่น้องบอกเนาะ แต่ถามว่า สเปคการไหล อัตราการไหลนี่คืออัตรา flow ของไฮดรอลิกนะครับ ไม่ใช่บอกถึงว่า ความสามารถของอุปกรณ์นำครับผม ความสามารถของอุปกรณ์ของเครื่องยนต์พร้อมนะครับ ที่จะรับได้ รับแรงอัตราการไหล รับแรง pressure ได้สูงปานใดครับ ขึ้นอยู่กับเครื่องยนต์พร้อมนะครับ บ่แม่นช่างเด้พี่น้อง แต่ว่าผมมักวิจัยครับ มักชอบดูเรื่องพวกนี้ครับ ชอบศึกษาเรื่องพวกนี้เยอะครับ ก็เลย ผมจะเข้าใจนะครับ เข้าใจระบบการทำงานของไฮดรอลิกนะครับ ตัวนั้นเครื่องยนต์6สูบนะครับ130กว่าแรงครับจำไม่ได้แล้ว135แรงนะครับ ตัวนั้น ตัวนี้เครื่องยนต์4สูบนะครับ เป็นเครื่อง มิตซูบิชิ157ครับผม157แรงม้าครับ เอาไปขับปั๊มเข้ากับ K3V 112 ครับ ตัวนั้น เป็นปั๊ม ที่ยังไม่แน่ใจครับต้องไปเบิ้งอ่ะต้องไปอ่านเบิ้งไหม เป็น120ครับ120อัตราโฟนี่แคทจะเยอะกว่าครับ อัตราโฟ ครับ อัตราโฟ อัตราการไหลครับ ถ้าเทียบกันกับปั๊มนะครับ แคทได้เยอะกว่าครับ แคทไหลเยอะกว่า แต่เทียบแรงม้าครับ ตัวนี้จะเยอะกว่าครับ แต่เทียบถ้าเป็นแรง torque นะครับ แรง torque แรงบิดนะครับ น่าจะไม่สู้ตัวนั้นครับ แรง torque แรงบิดนะครับ เครื่อง6สูบน่า จะดีกว่าครับ หรือไม่ก็สูสีครับ เพราะว่าตัวนี้มัน เป็น ว่าตัวนี้มัน สูสีคือเก่าล่ะพี่น้อง ตัวนี้มันแรงม้าเยอะกว่า ตัวนั้น เป็น6สูบนะครับ มันก็ ถ้าเทียบกันแล้วก็น่าจะสูสีกันนะครับ เรื่องของกำลังแรงฉุดนะครับ ตอนนี้ความเร็ว ถ้าการสวิงนะครับ ตัวนี้จะเร็วกว่าครับ การสวิงนะครับ การยกบูมขึ้นบูมลงเท่ากันนะครับ การพับอาร์มเข้าอาร์มออกนะครับ ตัวนั้นจะช้ากว่าครับ แคทจะช้ากว่านิดนึงครับ บุงกีก็ ตัวนี้จะพับเร็วกว่านะครับ พับเร็วกว่า ตัก บุงกีบ่ค่อยนั่นปานใดดอกพี่น้อง บุงกีเนี่ย บุงกีสาก็กันนิดนึงครับ เรื่องยกบูมขึ้นบูมลงเท่ากันนะผมว่านะครับ ก้มลงไปเลิกๆเงยขึ้นก็สูสีกันครับซ้ำกัน แต่การขับนะครับ การขับเนี่ย ตัวนั้นจะ balance กว่าครับสำหรับ CAT นะครับ balance กว่า อันนี้ขับโดยชายทินครับวันนี้ นั้นขับโดยสรวครับ สารวัตรครับ ดินแบบนี้มันเบาดีครับ มันเบาดี ไม่หนัก 6ล้อของเราตอนนี้ก็เพลาขาดไปเรียบร้อยครับ ตัวนี้ตั้งที่350 355ครับ355ไม่แน่เป็นเขาคิดว่าเป็นบาร์หรือว่าเป็นอะไรนะครับผมแต่ผม เคยวัดดูนะครับกับช่างนะครับมันเป็น355ครับ มาจากศูนย์นี่เขาตั้งมาที่330 334ครับ ก็มาเอาขึ้นเป็น355ครับตัวนี้ สำหรับ pressure ครับแรงดันไฮดรอลิกครับ SANY ตัวนั้นก็คงจะ แรงดันของ CAT นะครับ แรงดันของ CAT เพิ่นคิดเป็น PSI ครับพี่น้อง